สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีแอดมินเบนซ์นะครับ
สวัสดีครับ
เอ้าพากันตื่นไป
เปิดประตูให้นางงามก่อน
ดาราเหรอ
ดาราก่อน
อุ้ย อุ้ย
ดาราไหม
พ่อก็ได้เนาะ
เธอได้เอากุญแจมาบ่นี่
เวลากุญแจออกมา
เอาเธอสินอนจังไหน
ตอนแรกมันอยู่ในกระเป๋าอีกอันนึงแต่ว่าหนูหยิบกระเป๋ามาผิด
โทรศัพท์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 ลูกโทรศัพท์
เธอสิอยู่จังไหนซั่นบัดนี้
ไป
นอนแถวนี่บ่นี่
นอนข้างทาง
อุ้ยน่า
โอ้มันนี่นางเอกเนาะ
ไม่ได้ต้องการแท้
เหมาะสมมากเลย
เอา
เหมาะสมหน้าตามากเลยนอนข้างทาง
เจ้าคือว่าจังสั่นพ่อหนูหิวข้าว
เกือบขึ้นดำแท้
นี่ เอา
เอาเกือบดำขึ้นโอ้
ที่ต้มติ
พ่อหนูหิวข้าว
เอา
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขนมอีหยังหยองหยองเกาะ
ยองคือม้อยล่ะ
หมูหยอง
ว้าย
โอ้ย
พ่อก็ได้เนาะ
โอ้ของพวกมันนี่หลายฟันอยู่ตัวนี้
ม
พี่พวงแล้วหอบไปขายบ่อย
ี
โอ้ยหอบข้าวหอบเลยหอบเลยเนาะ
เออ
ม
หอบใส่ยังอ่ะดูหอบใส่ยังมันไม่ได้ใส่ตะโพก
ี เกือบไหม
ตะโพก
อยากกินข้าวอยากกินข้าว
คนหันลงในลูกนั่น
เอาเอาอยู่หลังไปก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขน
นี่หลังก่อนว้าของคุณแม่อันนี้ชุดนางเอกค่ะเห็นไหมชุดนางเอก
เอาไปขาย
ชุดนางเอกสาวเดินดงอ่ะตอนเดินดงนางเอกเดินดงแล้วก็ค่อยมาเป็นชุดเพชรตอนนางเอกเดินเดินเดินดงก่อนแล้วก็เส้นสีอ่ะนางเอกเดินดงเห็นย้ายหน่อยบอแล้วใส่ย้ายก่อนย้ายก่อน
เดิน มาถึงแล้วนะครับ
อีนิวแหม่มแรงก่อน
เดี๋ยวเราชนะพร
บอย้ายนั่นนั่นแล้วผมย้ายก่อน
โอ้ยพวงมาลัยไหม
อ่าคือเอาต้นมาไล่แต่ว่า
เอ่อได้เสมอเลย
มาของพ่อนี่เปีย
ขอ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 เห็นไหม
มาโผล่มาโคตรแท้
รวยแล้วเบน
ขอขอขอ
เบนก็พ่วงรวยแล้ว
สวัสดีค่ะแม่บุญสวัสดีค่ะ
มาแล้วฝากของตัว
ยังก็ตามแต่กินก็ละตอนนี้
ไอ้กินได้เนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วฝากเลยเอาของแล้วมึงดูเอาไปคิว
อืม
มัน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 กินอะไรกันมัน
ล็อกมึงดู
อืม
มันมากินอะไรนั่งนั่ง
ฟ้าสุดนะ
นั่งก่อน
เฮ้ยเขาให้ซื้อ
เราเรามีของโอ้ยมันมันก็ดูพี่แม่เดี๋ยวขอบคุณแม่ขอบคุณ
โอเค
พ่อบอมาพ่อไปซื้อไหม
อ๋อ
อ๋อสามโลหมดแล้วมันผมไปบางวันคือว่ามันนั่นหำเหี่ยวคือหำไผ่อะ
โอ้ย
พานางโยนพอดีวัน
ผู้ใดหือ
พ่อนั่นพ่อยังก่อนพ่อวงสองพ่อนะพ่อยังก่อน
พ่อใหญ่โจทย์พ่อใหญ่โจทย์
เดี๋ยว วันนั้นบอก
ยังมาโอ้ยมันมันเอามาจากไหนคือเหี่ยวคือหำพายแต่พากันนั่งอยู่พอดีมา
พระมาจากหมอลำพอดี
เออพระพระพันเอามาฝากกันละนะวะมันพามาฝากบ่
อุ้ย
เอาไปบายนี่เราเขาไม่ตัวเลยยังมาความจริงอยู่กับแค่ตัวไม่ตัวดิเอา พวงมณีไม่เคยตัวนะจ๊ะ มาอำพวงมณีไม่ได้หรอกค่ะอำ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 พวงมณีเลย
มื้อนี้สินอนบ่นี่
นอนตัวนั้นนอนจะไปใส่ จะไปยังครับบอกครับมันแดนเซอร์ยังมือกลองกันบ่
เออ
เออเออมือกลองมือ
แน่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 
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
บ่แม่นอ๋อคิดถึงมือกลองแต่ขอสร้างมือกลองบอกหาวงหนึ่งเด้
เออ
โอ้ยอย่าเฝ้า
อ
<laughs> เป็นหยัง
ไปสร้างมันมาบอกให้นอนนั่งบ่ นอนนอนแน่ซี่บ่นั่งผู้เดียวหมดแหม่คนหนึ่งตัวน้อยอย่างเดียวเอาบ่ได้เด้
อืม อืม
บ่เอาไปแล้ว
<chuckles>
อีหลีไปแต่สร้างครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
บ่โจเยี่ยมผลมาก่อน
นี่นะเบิ่งอีน่ะ
ที่หนาสั่นปีใหม่วันใหม่ที่หนาสั่น ว่าเสียบหรือแขนวะหรือไหน
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
เอาน้ำมาให้ลูกกินแหน่
เอาน้ำมากินเอาน้ำมากินเลยเดี๋ยวเอาน้ำมา
ที่แรกพ่อว่าซื้อมาให้หมาแหละหมาบ่อยู่
อุ้ย
อืม
<laughs>
พ่อกระไดเนาะให้ลูกกินแน่ดีๆก็บ่ได้ให้ลูกกินของหมาพะนะ
บ่ก้อนละห้าสิบที่แรกว่าซื้อมาให้หมาหมาบ่อยู่
เธอเป็นดาวเพียงนั้นแหละเป็นดาว
หมาอยู่ใส่
หมาอยู่ข้างห้อง
อุ้ยพ่อกระได
อีขุนขุนบรรลือชื่อมันน่ะ
โอ้ซื้อรู้แท้
เป็นตาเธอก็เลยโชคดีได้กินแทนหมา
โอ้ตายแล้ว มันมันนั่นบูดหรอบ่พ่อ
บ่ซื้อมื้อวานกินกับกับกาแฟซื้อมาสองอัน
ซื้อมือบ้าน
มันใหม่เธออยากได้สวยกว่านี้ไหมเธอเธอจะเขียนคิ้วให้มันมีแบบว่าสองเส้นให้มันแบบ
เออ
มันต้องจิ้วนะพอเนาะปรับปรับจิ้วอย่างเดียว เธอปรับจิ้ว
โอ้ย เปลี่ยนคอใหม่โลด
โอ้ย พ่อกระไดเนาะเอาหนาไผมาใส่บ่เนี่ย
เอาน่ะเอาหน้าอั่นแม่ปีมาใส่
โอ้ยว่าเอาคันเป็นหนาแม่ปีน่ะ
แต่เห็นบอลคิ้วพ่อมันเนี่ยคิ้วมันมันต้องเจอขึ้นมันเสียมันจะสีงาม
นี่
หนามันสวยยังไง
คือโกนออกเบิดเลยเขียนไม่เล่นบ่
บอไม่ต้องโกนคือแบบว่าให้
ให้หนูบวชชีซะสัน
บอให้ให้ให้คิ้วมันกระโดดขึ้นแม่แล้วก่อนมันจิ้มๆกว่านี้
นี่เด้ นี่หน้าใหม่นี่
โอ้
เปล่า
เบิ่งเอา
ย
เบิ่งเอา
คักกว่ากระดูก
ไอ้
พ่อก็ได้เนาะ
คักกว่า
มากกว่า
นี่
กระดูก
นี่สูสีกันเลย
เข้าไปถึงไหน เอาไปถึงไหนมึงมันจะจะไปถ่ายเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เอาจะไปถือเอาหน้าน้องใหม่ค่ะหน้าน้องใหม่
เออ หน้าน้องใหม่ครับผม
คักกว่ากระดูก
อุ๊ยสวยมากเลยใหม่
มือใหม่สมัย
เอาหนาอยู่นี่พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนาหนูอยู่นี่
หน้าเต็ม
เพราะมันกันค่ะบอลนากันเนี่ย
โอ้ตายตาย พ่อกับเปรียบเทียบคือขากหนาพ่อหรือเปล่าเนี่ย
พ่อขายออกแล้ว
ของพ่อมันต้อง
พ่อขายออกแล้วสองอันกูบ่มเจ้า
นี่ของพ่อเนี่ย
กระสร้างกุศนาคือเก่า
เอาได้เนาะ
นี่
คุณออกมาบอก
ไปลักของวงมาบัดนี้
บ่แมนเราต้องใช้เกิดประโยชน์เขาถิ่มแล้ว
บ่เขาบ่ถิ้มดอก
เมื่อเช้าไปเก็บเสยไหม
เย็บเสกขยะไงมัน
แต่ไปเก็บ
มันอยู่กันเออ
เจ้าเห็นอย่างไปเก็บคนนกมาสั่น
คนนกเก็บคนนก
ไปเก็บของเขามาซื้อ
เขาเสียมาแต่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 เขาจะมาตัว ครูไก่มาเสียบไปเยอะเลยลูกเสียบไปเยอะเลยครูไก่บอกอย่างเงี้ยเสียบไปอีกพวงวันนี้เสียบไปอีกเลย
ไปดับเครื่องรถ
คือว่าเราเก็บมาอย่าง
อยู่ในกล่องนั้นมีบักหลายเลย
นั่นวะ
มีบอกสุดพอ
รอ
ให้พี่บอมใส่ใช่ไหม
รักของเขามา ไปไว้รักไว้รักไปสอบเห็นเราอยู่
แล้วมาจะลงไปอีกแล้วมารับของอีกแล้ว
เราเก็บ
ว่าจะกลับแล้วเหรอ
ยังพ่อดับรถก่อน
อย่าไปเฮ็ดเดี๋ยวต้องไปตกไปหัวดิ
บักม่วง
พวงมณีเธอเอาแล้วบ่ผ้าห่ม
อ่ะ
ผ้าห่ม
เอาละค่ะ ปัง
ผ้าผ้าห่มเทิงรถ
กินอันนี้ได้ไหม
ตั้งแต่แม่พวง ตั้งแต่แม่พวงมณีมาแอดมินเบนบังปังปัง
อย่าไปเฮ็ดบักหุ่งเพิ่นสิเน่า โอ๊ย
เอา
อันอัน
กินบักฮูนี่เดี๋ยว
แค่มึงจับมันก็เน่าแล้วอีห่ามึง
ของของ ของของซ้อของซ้อไม่ใช่ส่วนได้ซ้อนี่
อย่าไปบักหุ่งเพิ่นสิเน่ามึงอย่าไปจับ
ซ้อของซ้อ
เน่าคือหน้ามึงเดะนั่น
ปิดแต่เพิ่นนะลูก
เอาอันนี้ไปขืนนิดนะเอาจะสุกแล้วนะไปอีก
จักหน่อยจั่งปิด
แต่จะไม่ปิดได้
เออ เอาคลิปจักหน่อย
มันมันมันเลียงเลียงอยู่จ้ะ
ยัง บ่ทันสุกคัก
มันสูงมันมันมันสีโลนนี่
แต่ว่ามันเลียงบ่ค่ะ
YouTube ไปไสวะ
ยูทูบจะไม่ตื่น
ตื่นแล้ว
ไปผ่อนเขาไปไหนใครข้างในข้างในที่ช่วงไหน
นี่
YouTube
ยูทูบของ
ไห้นำข้อยว่าซั้นมื้อวานนี้
เออเริ่มรู้เรื่องอ่ะดิ
เอามาเข้าไป
เป็นตาซังเป็นตาซัง
นี่นี่นี่อยาก
หัวเราะ
อยากลงกรุงเทพอยากหมานบ่
อืม
มาบีบขานี่ หมานอีกเชื่อโลด
เดี๋ยวเออบอลเช้าเดียวมันจะไปพอกันเนาะต้องหยิบเขาก่อนหยิบขาก่อน
เออ บีบขานี่หมานเดะ เอาโต๊ะน้อยมา
ขยับกันขยับ
โต๊ะ เออ เลาหมานอีหลีเดะ
หมานี้เหรอวะมันดีแล้วเนี่ย
ไปกรุงเทพมา
จะต้องบารมีไข่ เนาะต้องถึงบารมีไข่
เมื่อนั้นดีค้ากับมัน
ไป ไปกรุงเทพมัน มันสิบ่หมานมาลัยมันสิหมานเงินหน้าเวทีเขาสิให้ผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อย
เออ
เพราะว่าไข่ไข่ออกออกออกเตยลาเนี่ย
อื
กรุงเทพออกเตยลาจะ
มเออ
จะใส่เนี่ยเสื้อแข็งกระบอก
เต้ย เต้ยฉากแรก
เออสิพามันเบิ่งไปเบิ่งสุดอยู่พาเพิ่นไปเบิ่งสุดอยู่ดอก
หมาน นวดขาให้พ่อแล้วหมานโลด
เออมามา
เจ็บป่ะ
บ่มีแรง
อืม
เลาเฮ็ดดีดี
เฮงๆปังๆ
อืม อืมสิเนาะ
เฮ็ดข้าว น้ำข้าวปุ้นยังนี่
บ่โอ้ยไก่
หมู
คุณน่ะนอนบ่ขึ้นจังมากินแซ่บๆเลย
เรานอนแต่สามทุ่ม เราตื่นตีห้า
เดี๋ยวนี้หันเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เฮ็ดเฮาเฮ็ดแต่ว่าหันบ้านเฮาก็แล้ว
อะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
โอ้เป็นตาหมานเถอะ